Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะวันนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าแล้วก็แม่หมอพิมฟ้าคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะน้องรุ่งได้สละเรือไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันมีดวงของคนราศีธนูซึ่งเป็นราศีพิมพ์อะเนาะเขาบอกว่าอยากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเช่นอาจจะมีเพื่อนใหม่มาทำงานด้วยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนาะส่วนน้องลุงที่เป็นตัวแทนชาวราศีมีนเนี่ยเขาก็จะมีดวงประมาณว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานลาออกหรืออะไรสักอย่างคือหลังจากเราอัดดวงกันไปเสร็จแล้วเนี่ยพี่ตั้มคุณโปรดิวเซอร์ของเราก็เดินมาบอกว่าพิมพ์สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์จะต้องอัดคนเดียวแล้วนะพิมก็แบบอ้าวเพิ่งอ่านดวงไปเมื่อกี้เองอ้าวเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีดาวย้ายสองดวงเนาะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีดาวย้ายเลยสักดวงนะคะมันเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่มัน continue จากสัปดาห์ก่อนแหละว่ามันขยับไปในทิศทางไหนมันจะโอเคไหมเนาะวันนี้เราก็จะมาคุยกันที่เป็นเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราศีกรกฎเนาะช่วงนี้คนกรกฎนะคะปัญหาที่เจอคือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็องค์กรเนาะองค์กรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับมันใหญ่มากอะหัวหน้าสองคนลาออกหัวหน้าสองคนมาชนกันมีการเมืองเข้มข้นเกิดขึ้นในที่ทำงานเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่พิมพ์พูดมาตั้งแต่ปลายปีก่อนจนถึงต้นปีนี้แล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันคุกรุ่นมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เพิ่งเริ่มที่จะมีการขยับเช่นเพื่อนหรือผู้ใหญ่เนี่ยลาออกไปจริงๆคือก่อนหน้านี้มีใบลาออกแต่ยังไม่หายตัวไปแต่ตอนนี้คือผู้ใหญ่อาจจะออกไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสถานที่แล้วมีคนใหม่ๆทีมใหม่ๆเข้ามาแล้วตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยประมาณนั้นนะคะหรือว่าถ้าสมมติมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงคราวนี้คนราศีกรกฎอาจจะคิดว่าปรับเปลี่ยนแล้วแล้วไม่ชอบอยากจะไปที่ทำงานใหม่อ่ะช่วงนี้ก็จะมีความคิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้เนาะประเด็นที่น่าสนใจในที่ทำงานก็คือต้องระมัดระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานด้วยนะคะอาจจะไม่ใช่ของเรานะอาจจะเป็นของคนอื่นในที่ทำงานแล้วก็ทางเจ้านายก็มีปัญหาเอ่ยเรื่องประเด็นเกี่ยวกับชู้สาวเป็นช่วงที่ค่อนข้างกดดันแล้วก็เหนื่อยใจประมาณนึงนะคะส่วนการเงินเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสองกรณีเนาะคือถ้าพื้นดวงโอเคเนี่ยก็มีโอกาสที่การงานมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแหละแต่ว่ามันก็คือได้เงินก้อนมาได้อย่างเงี้ยนะคะมีได้มีเสียก็คือออกจากงานแล้วก็ได้เงินล่วงหน้ามานะคะแบบที่สองก็คือได้เงินแบบทุกขลาภเนาะพอได้มาแล้วก็ต้องเสียไปลักษณะนี้นะคะจริงๆทั้งสองอย่างมันก็มีเสียเนาะแต่ว่ามันเสียคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าให้พิมพ์บอกว่าราศีกรกฎต้องระวังอะไรเนี่ยคือเรื่องงานอ่ะเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า งานไม่ดีแล้วก็อยู่ๆก็มีเงินก้อนนึงเกี่ยวกับงานมาผสมกันลักษณะเนี้ยมันก็คิดได้ในหลายแง่นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องความรักนะคะ อันนี้แหละที่บอกว่าทำไมราศีกรกฎหนักนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยไอ้ตำแหน่งที่พูดว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานอะมันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เราใช้อ่านเรื่องคนรักด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อะบางคนที่โชคดีหน่อยอะก็จะไม่เกิดเรื่องคนรักแต่บางคนเนี่ยมันคือแบบแจ็คพอตแตกเลยนะคือเอางานก็มีปัญหาเอ่ยความรักก็มีเหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนเนาะ จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสเจอคู่ถ้าดาวมันไม่ได้แบบทำมุมหรือว่ามาพร้อมกันหลายๆดวงแบบนี้นะคะแต่ว่าพอมันมาพร้อมกันหลายๆดวงแบบนี้มันทำให้โอเคเก่าไปใหม่มาหนึ่งเจอแล้วก็พัดภาคหรือว่าเจอแล้วยังไม่ใช่สักคนคบกับใครก็ไม่ได้เพราะว่าคบคนนี้ก็มีเงื่อนไขนั้นคบคนนั้นก็มีเงื่อนไขนี้และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่แตกหักหรือว่าเป็นช่วงที่พูดกันมาแล้วแล้วก็ไม่รู้เรื่องกันสักทีช่วงนี้จะต้องระมัดระวังนะคะส่วนคนที่แบบความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะบอกเลยว่าคุณโชคดีมากแฟนคุณต้องอยู่ในราศีที่แบบว่ามันโอเคที่อะไรอื่นๆมันยัง support เรื่องความรักอยู่อะทำให้ตัวคุณกับคนรักอะยังไปต่อกันได้เวลาดูดวงความรักเนี่ยเราจะแบบดูฝั่งเราคนเดียวไม่ได้สมมติว่าดูฝั่งเราแล้วฝั่งแฟนเนี่ยดวงความรักยังดีอยู่มันมันจะพยุงเรานะแต่ถ้าของเรามันพังแล้วของแฟนพังพร้อมกันนี่คือพังเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะต่อให้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นในฝั่งคนรักได้เช่นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ทำงานเอ่ยเกิดขึ้นนะคะชีวิตเขาก็จะปั่นป่วนในมิติใดมิติหนึ่งแหละในไทม์ไลน์เดียวกันกับเราเราเกิดการปั่นป่วนเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ฝากด้วยเนาะส่วนคนโสดนะคะขอให้โสดไปก่อนจริงๆจริงๆพิมพ์แบบว่าขอเลยจนถึงเมษาสองห้าหกห้าเลยอาจจะดีกว่าคือถ้ามีเนี่ยก็หลังจากนั้นอาจจะดีกว่านะคะมันมีดาวที่มาช่วยหนุนให้ดาวร้ายๆมันไม่ร้ายขนาดนั้นแต่ตอนนี้คือดาวร้ายมันร้ายเลยอะมันคือดาวดวงเดียวกับที่ทำให้เราเจอโควิดอะค่ะมันก็หนักขนาดนั้นแหละสำหรับคนกรกฎเนาะซึ่งทุกๆคนเนี่ยก็จะมีจังหวะแบบหนักๆแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันดันว่าปีนี้มันเป็นคนกรกฎเจอแบบคอมโบเพราะว่ามันมาพร้อมกับการเปลี่ยนยุคของโลกพอดีนะคะมันก็ประดีประดังนิดนึงกัดฟันหน่อยเนาะสองห้าหกห้าเมษายนนะคะจะดีขึ้นค่ะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ